โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่4ไหม4หรือ5ไม่รู้นะครับ วันนี้เป็นไฮไลท์หมากฮอตเหมือนเดิมนะ
Okay.
แต่ว่าวันนี้ทุกคนจะไม่ได้เห็นหน้าผมแล้ว แล้วก็จะไม่ได้เห็นหน้าผมแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับ เพราะว่ากล้องมันพังไปแล้วนะครับ อันนี้ก็พามาชมไฮไลท์หมากฮอตเหมือนเดิมนะ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแบบสั้นๆนะไม่ได้ยาวมากนะครับอ่ะวันนี้เราก็เจอเซียนเฒ่าอีกแล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้เราเดินก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็ ไปชมกันเลยนะครับว่าจะเล่นประมาณไหนนะอ๋อแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงของเราเป็นหมากแบบแม่ไม้มุมคู่นะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วกดไลค์แล้วกด subscribe แล้วก็ไปนะครับ เริ่ม นี่ ก็เราก็ขึ้นเหมือนเดิมนะ ตัวมุมนี่2ตัวนะครับ แต่ว่าฝั่งนู้น เหมือนว่าจะแบบจะคิดนานนิดนึงนะ เพราะว่าเกมที่แล้วก็แพ้เรานะครับ ก็น่าจะแบบอ่านหมากอยู่ แล้วก็พยายามแก้ทางนะครับ ดูว่าเขาจะแก้ได้หรือเปล่านะอ่ะขอเราหมากไม่เหมือนเดิมนะรอบนี้นะครับ ปกติต้องขึ้นแบบตรงกลางตรงว่างใช่ไหมอันนี้ก็ขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ แต่ก็ยังเป็นแบบ หมากชื่อหมากเดิมนะ หรือว่าชื่อนี้มันมีแบบ2แบบนะครับ ไม่รู้ดูกันก่อนนะครับ นี่ บางทีการขึ้นเราก็ต้องดูแบบฝั่งตรงข้ามด้วยนะเราแบบขึ้นแผ่นเดิมก็โดนแก้นะครับ นี่อันนี้ก็แทงไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็เช่นเคยผมก็ดูพร้อมทุกคนเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ นี่แล้วก็ต่อเบอร์นี้นะ15 18นี่ โผล่ไม่ได้เลยต่อก่อนครับอันนี้ โดนต่อคืนละเขาก็พยายามชิงตาตรงกลางนะเพราะว่ามันทำให้แบบหมากได้เปรียบนะครับ แต่ดูว่าจะแก้กันยังไงอีกนะครับ นี่ก็เราก็ขึ้นไปแล้วนะฐานตัวนี้ขึ้นไปรับไว้นะครับ เพื่อต่อตรงนี้ได้นะไม่รู้ว่าจะต่อหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ เหมือนจะต่อนะอ่ะนี่ไงต่อแล้วนะครับ แต่ว่าฐานของเราไม่มีนะฝั่งนี้นะครับมีตัวกันอยู่แค่ตัวเดียวตรงนี้นะเพราะนี้ของเขาก็พร้อมหลุดเหมือนกันนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ขึ้นไปรับไว้นะครับแก้หมากไปเรื่อยๆนะครับ พยายามอ่านหมากเขาว่าเขาจะเดินไปไหนอะไรยังไงนะครับก็ พยายามดูพยายามแก้นะ อันนี้ก็เหมือนจะเข้าได้ปะเฮ้ยเข้าไม่ได้ เพราะยังมีตัวต่ออยู่คล้ายๆแบบกลหมากเกมที่แล้วนะเกมที่แล้วนู่นนะถ้าเราแทรกเข้าไปเราก็จะโดน2โดน3นะโดนมานี่เลยนะ ก็เลยต้องจ้างแล้วก็เข้าฮอตเสียเปรียบตัวนึงนะ นี่เข้าไปจับนะครับ ไม่รู้จะหนีหรือยอมนะ แต่ถ้ายอมก็หมากเหลือเท่ากันโอเคเขายอมนะครับ นี่ คล้ายๆเก่านะรู้สึกว่านะครับ เข้าไปจับปะ หมากคุ้นๆเหมือนเคยดูอะนะครับ แล้วก็ไล่เบอร์22ใช่ไหม นั่นไง แล้วก็ฉีกไปหน้าเสียบกลางใช่ไหม อันนี้เป็นหมากใหม่นะแต่ว่าก็น่าจะเล่นเหมือนเดิมนะน่าจะแก้ไม่ได้เราก็น่าจะชนะเหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายก็ฮอตก็โดนต่อนะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะนี่แบบเราต้องเอาฮอตมาอยู่ตาคู่ก่อนนะ เอาตัวนี้อยู่เบอร์20นะดูว่า จะทำได้หรือเปล่ายังเขาก็พยายามจะหนีแต่มันหนีไม่ได้นะครับ ไล่ไปทีละตานะครับ พยายามแบบ อันนี้เป็นคู่นี้โอเคแสดงว่าไม่เหมือนก่อนนะเพราะถ้าเหมือนก่อนมันจะแบบเราจะอยู่ตานี้นะครับนี่ แต่ก็โดนต่อเหมือนเดิมอยู่ดีนะแค่ วางคู่หมากแบบสลับกันนิดนึง น่าจะจบแล้วนะครับอันนี้เราก็อยู่ตากลางนะ <coughs> เสียนเท่าบอกเกือบเสมอแล้วอีก25ตานะ ก็เป็นไปไม่ได้นะครับนี่อันนี้เหลือ3ตัวก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ เดี๋ยวพอเดินครบปุ๊บก็ อัดไปอัดมาก็น่าจะจบแล้วนะครับหรือไม่ก็ เดินอยู่ฝั่งเนี้ยเนี่ยอัดนี่นะครับกินนี่ ก็เดินลงมาอีกตาหนึ่งแล้วก็ถอยสุด แบบอัดอยู่เลยอ่ะโอเคเกมนี้เราก็ชนะไปนะครับ แบบไม่ไหวเลยเนี่ย ตกใจเลยแต่บางทีเราก็ต้องจ้างนะนี่ช็อตนี่เผื่อทุกคนแบบไม่เข้าใจนะเดี๋ยวให้ดูนี่ช็อตตรงนี้นะครับนี่ อันนี้คือเราแทรกไม่ได้นะถึงเขาจะเดินตัวนี้ออกแล้วนะครับ เพราะเขายังมีตัวหลังที่สามารถต่อเราได้อยู่นะ นี่ให้ดูนะครับนี่เขาจะเดินตัวนี้ออกปุ๊บนะครับเพื่อที่จะหลอกเรานะครับสมมติเราแทรกไปนี่ใช่ไหมเขาจะเอาเบอร์8เนี่ยมันล่อตัวกลางเรานะครับเท่ากับโล่งเลยนะเขาจะกิน3เราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจ้างนะ ยอมเสียเปรียบไปก่อนนะแล้วก็ค่อยตามเก็บทีหลังนะเนี่ยถ้าเราแทรกนะหมากของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โดยที่เขาต่อเรานะเราก็จะได้เข้าฮอตตัวเดียวแต่ว่าของเขาเข้า2เราก็จะกลายเป็นแพ้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆคลิปเดียวนะครับผมก็ดูวันละนิดวันละหน่อยนะฝึกฝนเยอะๆนะครับเอาหมากไปดูเป็นแนวทางนะโอเคครับก็ประมาณนี้คลิปนี้นะผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะเจอกันคลิปหน้านะผมคลิปนี้ก็ ไปละแค่นี้นะผมบ๊ายบายครับไปละ
Go.